ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของ 77UPLive นะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราล็อกอินเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับ โอเคจากนั้นนะครับก็จะเป็นทางเข้าเล่นของเว็บไซต์นะคุณผู้ชมในส่วนของคาสิโนนี้นะครับคุณผู้ชมจะมีพวกบาคาร่าเกมยิงปลาเกมสล็อตหลายค่ายมากมายเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปกันที่ค่ายนี้นะครับที่เป็นรูปโล่แบบนี้นะครับแต่ว่าจะต่างออกไปนะครับอันนี้จะเป็นคาสิโนนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่เกมเนาะเวลาเข้าไปให้กดปุ่มทางขวานะครับจะได้เติมเครดิตเข้าไปด้วยเนาะ เครดิตเอาไปสัก300แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะไปลองบาคาร่ากันนะครับ เดี๋ยวผมมี trick เล็กๆน้อยๆมาบอกนะครับสำหรับเกมบาคาร่านะครับคุณผู้ชม โอเคเข้ามาแล้วหน้าตาเขาไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็เลือกเป็นอันนี้เลยนะครับคาสิโน WM นะครับคุณผู้ชม ในนี้ก็มีหลากหลายนะครับทั้งพวกบาคาร่าทั้งเกมอื่นๆนะครับมีเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมบาคาร่าก็แบ่งออกไปหลายโต๊ะด้วยกันนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็กำลังรอเปิดไพ่กันหลายโต๊ะอยู่นะโอ้โหอันนี้เต็มเลยนะครับเต็มตารางเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราหาห้องที่ตารางยังไม่ค่อยเยอะแล้วกันนะครับมันน่าจะง่ายกว่ากันเนาะ ห้องนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวหาดูก่อนนะครับ โอ้ข้างล่างมานี่ก็แน่นเลยนะ โอเคลองดูไปไหนแล้วห้องไหนแล้วเมื่อกี้นี้ ตรงไหนวะมันหายไปแล้วว่ะคุณผู้ชมผมหาก่อนนะอ่ะตรงนี้นะครับกำลังรอเปิดไพ่อ่ะนี่นะครับตรงนี้มา
ยินดีต้อนรับสู่เกมบาคา
ลุยกันนะผม กำลังเปิด
เพลเยอร์สอง
ร่า
ไพ่มาอันนี้ก็เป็น player มาเลยเนาะ
แต้มแบงเกอร์เจ็ดแต้ม
ฝ่ายเจ้ามือและผู้เล่นไพ่คู่ชนะ
โอเค เป็น player ชนะไปนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมสอนดูลายง่ายๆนะครับตอนนี้มันสลับเป็นมังกรลงไปแล้วที่แดงนะครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นมาก็เป็นปิงปองสลับน้ำเงินแดงมาเนาะแล้วก็เป็นน้ำเงินคู่ตัดแดงคู่นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมน่าจะลงเป็น
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
player ก่อนแล้วกันนะครับเป็นน้ำเงินนะครับ100เอ๊ะยืนยันตรงไหนเอ่ย เฮ้ยกดยืนยันไม่ทันว่ะคุณผู้ชมผมกดไม่ทันนะครับ
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันเป็นน้ำเงินหรือเปล่านะครับ
เจ้ามือได้ไพ่
เฮ้ยเป็นน้ำเงินจริงๆด้วยคุณผู้ชมผมวางเดิมพันไม่ทันนะครับเป็นน้ำเงินจริงๆด้วยนะครับโอ้โหเสียดายว่ะ
เพลเยอร์เจ็ดแต้มแบงเกอร์สองแต้ม
วางไม่ทันนะผม ปุ่มยืนยันอยู่ทางขวานะคุณผู้ชมมันต่างกันออกไปเนาะ
เพลเยอร์ชนะ
ปกติผมเล่นเป็นเอเชียเกมมิ่งมันกดยืนยันได้เลยนะครับโอเคตอนนี้น่าจะเป็นน้ำเงินนะครับน้ำเงินตัด2ตัดแดง1นะครับคุณผู้ชม
เริ่มเล่นเลยไหมคะ วางเงินเดิมพันสำเร็จ
น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะผมมั่นใจว่าเป็นน้ำเงินแล้วกัน รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะใช่จริงๆไหมรอดูครับผม
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
อ่ะ4กับ6มีอีกหลายใบคุณผู้ชม1 แต้มกับ6โอเคได้อยู่
เจ้ามือได้ไพ่
มันหงายไพ่ก่อนแต้มอีกนะ
เพลเยอร์หกแต้ม แบงเกอร์ห้าแต้ม
ชนะนะครับเสียงดังฟริ้งเลยนะคล้ายๆกับเซ็กซี่นะครับเวลาชนะมันก็มีเสียงฟริ้งฟริ้งนะคุณผู้ชมโอเค
เพลเยอร์ชนะ
player ชนะมานะครับคุณผู้ชมเป็นน้ำเงินเนาะน้ำเงินตัด2 ไปแล้วนะครับอันนี้น่าจะออกแดงนะครับ
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
น้ำเงินมา2ตัดแดง1นะครับ โอเคน่าจะเป็นแดง เดี๋ยวลงแดงไปก่อนแล้วกันนะครับปิดค่าน้ำตรงไหนเอ่ย ตัวนี้ปิดยังไงเนี่ยไม่มีค่าน้ำให้ปิดหรอ
วางเงินเดิมพันสำเร็จ หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
ไม่มีค่าน้ำให้ปิดนะคุณผู้ชมผมหาไม่เจอว่ะ โอเค มันอาจจะได้ไม่เต็มนะครับ เพราะว่าค่าน้ำมันผมหาไม่เจอนะจริงๆนะครับว่ามันปิดตรงไหนเนาะก็ไม่เป็นไร
ผู้เล่นได้ไพ่
โอเค ได้ไม่เต็มไม่เป็นไรครับผม 195 นะครับ
Player 2 แต้ม Banker 4แต้ม Banker ชนะ
ขาดไป5 บาทเนาะคุณผู้ชม โอเค มันจะตัดแดงแค่1ครั้งนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เป็นน้ำเงินยาวนะครับคุณผู้ชม น้ำเงินยาว 2 นะครับ
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
อ่ะลุยกันต่อเลยนะครับ อันนี้ลงเป็นที่ player แล้วกันนะครับ มั่นใจนะคุณผู้ชม ผมมั่นใจนะครับ ยังไงก็ใช่นะครับ สัก100ก็พอละ
วางเงินเดิมพันสำเร็จ หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
ตั้งแต่แรกมาเราวางเดิมพันไม่ทันนะคุณผู้ชม
ผู้เล่นได้ไพ่
มางั้นถูกไป3ตาติดแล้วนะครับ
เจ้ามือได้ไพ่
โอเค5แต้ม3แต้มชนะนะครับคุณผู้ชม
Player 5 แต้ม
โอเค
Player ชนะ
ไปดูกันต่อเลยนะครับ ต่อน้ำเงินเลยนะคุณผู้ชม น้ำเงิน2และตัดแดง 1นะครับคุณผู้ชม
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
ลายมันเป็นแบบนี้นะครับ
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
100ตอนนี้ขึ้นมา495แล้วนะครับ
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
อ่ะ หงายมาครับผม5กับ9เหรอ2กับ 1โอเคเรียบร้อยคุณผู้ชมรอลุ้นใบ3นะครับ
ผู้เล่นได้ไพ่ เจ้ามือได้ไพ่
5แต้ม
Player 5 แต้ม Banker 0 แต้ม
บอดสนิทคุณผู้ชมชนะนะครับ
Player ชนะ
โอเค อ่ะอันนี้ตัดแดงนะครับคุณผู้ชม อันนี้ตัดแดงนะครับ
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
ลายมันมีไม่เยอะนะคุณผู้ชมอันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับผมจะลงแค่50แล้วกันเนาะตอนนี้
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
เพราะว่ามันติดกันมาประมาณ 2-3 ตาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมไม่มั่นใจจริงๆนะผมจะลงแค่50นะครับ
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
ประมาณ 3-4 ตาติดแล้วนะคุณผู้ชม โอเค
ผู้เล่นได้ไพ่
อ่ะบอร์ดสนิทเลยนะครับ
เจ้ามือได้ไพ่
หงายมาเป็น4แต้มเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม โอ้เป็นแดงจริงๆด้วยคุณผู้ชม
Player 4 แต้ม Banker 6แต้ม
โอเค
Banker ชนะ
อ่ะต่อไปก็น้ำเงินชัวร์คุณผู้ชมเพราะว่ามาตัดอีกแล้วนะครับ อย่างที่บอกแหละคุณผู้ชม2ไม้น้ำเงินตัดแดง1 ไม้นะครับ 2 ไม้น้ำเงินตัดแดง1ไม้นะครับลายมันเป็นแบบนี้นะครับอันนี้น้ำเงินชัวร์นะคุณผู้ชม
เริ่มเล่นเลยไหมคะ วางเงินเดิมพันสำเร็จ
อันนี้น้ำเงินชัวร์นะครับ แต่ถ้าเกิดมันมา 3-4 ไม้ติดๆแล้วมันก็อาจจะไม่แน่นะครับคุณผู้ชมก็ต้องรอลุ้นเอาเองนะครับ
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
อ่ะ เปิดมาครับผม7กับ K เหรอ9ว่ะโอ้โหเสมอว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยเสมอมาตัดเฉยเลยครับผมไม่เสียตังค์นะครับเสมอไม่เสียตังค์นะคุณผู้ชมแต่มันเอาไม้เสมอมาตัดผมว่ะคุณผู้ชม
Player 9 แต้ม Banker 9 แต้ม เสมอกัน
ไม่แปลกนะครับ เพราะว่ามันมาติดกันหลายไม้แล้วนะครับ
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
ที่ว่าสลับน้ำเงินกับแดงมานะครับ แต่เราแทงมานี่เราถูกตลอดเลยนะครับคุณผู้ชม ตั้งแต่ที่เราวางเงินไม่ทันด้วยนะครับคุณผู้ชม พอเสมอมาแล้วผมไม่ไปต่อแล้วคุณผู้ชมให้แนะนำให้ย้ายโต๊ะนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมจะกะชั่งใจเอาก็ได้นะครับว่ารอตานี้นะครับว่าออกอะไรแล้วก็
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
ลองมั่วไปแล้วกันเนาะ <laughs> โอเค ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ รอดูตานี้เอาละกันคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถแอดไลน์ ID ได้ที่มุมด้านขวาบนนะครับ
Player 9 แต้ม Banker 7 แต้ม
หรือจะคลิกลิงก์ที่ description ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ
Player ชนะ
สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันเนาะ
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
สวัสดีครับ